โอ้ยมองอย่างกับบ่ทันได้จบอยู่อ่ะพี่น้องคะ
อืม
มื้อนี้เจวานะคะสิมาบ้านยายพิณนะคะ มากับหลานนะคะมื้อนี้เป็นวันที่น่าจะวันที่สิบนะคะใช่ไหมโรงเรียนหนูปิดนะลูก
ใช่
หนูนั่งรอตรงนี้หรือว่าจะลงไปกับย่า
ไป
ลงไปด้วยกันก็ใส่รองเท้านะครับ ค่ะ ไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะไปบ้านยายพิณไปไปไป อ้าวลูกเดินดีๆสิ ไปไป เพิ่งมาถึง ค่ะวันนี้ก็มาทอดบ้านคุณยายแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะเจว่าก็สิเดินไปหาคุณยายได้ไป ไปไป เหลือเยอะไหมคะ
ก็เหลือต้นทุนก็หมื่นนึงแหละ
อ๋อเหลือเยอะอยู่นะคะ ท่านผู้ชมคะคุณยายก็โอ้ยคืออยู่ไก่เถอะเนาะ
ถ้าร้อยใบก็หมื่นหนึ่ง
เนาะ ยังเหลืออยู่ประมาณ
ร้อยเก้าสิบ
โหเยอะอยู่นะนี่
เนี่ยกำลังถ้าติดใหม่ก็จะถ้าติดเสร็จใหม่ก็จะดัก
ค่ะน้องมิว
ก็จะ ก็ก็ก็จะนับไง
นะว่า ซื้อน้ำปั่นผลไม้สดมาให้
จ้าจ้า
อ่ะลูกอ่ะอร่อยมากนะคะ
แล้ววันอาทิตย์แล้วก็ ยังไม่ได้ไปล้อรอบนอกก็ไอต่อมันก็ไม่รู้จะพาไปไหนถ้าเราไม่บอกเราก็ยังไม่กินไงแล้วก็
ค่ะลูก เนาะ กิน
เก้านี่
เออเออ
หกสาม
เก้าหกสามเด้อยายเพิ่นเว้าเด้อค่ะพี่น้อง
เก้าหกสาม แต่ว่าย่ายย่ายสิตีเด้อ
เออเอาตีใหญ่
ตัวเทิงนี่หวังเป็นเก้าเก้าหก
ค่ะ อืม
ล่างนี่เป็นหกสาม
อืม
แล้วก็ถ้าเสียดายตัวนี้ก็เอาเป็นหกสี่ เป็นหกสี่ก็ได้
ค่ะ
เป็นเก้าสี่ก็ได้เก้าหกก็ได้ภายในสามตัวนี้
อืมค่ะค่ะ
ถ้าเขาสิซื้อเป็นชุดสองชุดก็เก้าหกสามเก้าหกสี่ งวดงวดว่างหันมันก็หาย
อืม อืมเดี๋ยวคุณยายเพิ่นสิเขียนไว้ให้แล้วก็จับตัวเอาเด้อค่ะพี่น้องเนาะ
ออก อ่า นี่ละเก้าหกอ่า
บางที่เขาก็จับตัวไว้ให้เนาะยายเนาะ
อ่าแม่นตัวนี้เขาไม่ได้จับเขาเขาจับอยู่นี่ตัวนี้เขาจับอยู่นี่แต่ญาติมันบ่เข่าให้เขาไปจับเอาซะ
อืม เออ ค่ะค่ะเขาจะ แม่นคันมักตัวใดก็เนาะเพื่อมันสิได้อันนั้นหันนี้เนาะยายเนาะ
เออ เออแม่นนี่ให้มันนี่
อืมอันร้านอันเจ้าของแก๊สอันนั้น
เพิ่นไปหายายอยู่เพิ่นไปเอาแก๊สไปส่งเขา
บอก
เพิ่นถามอยู่
ถามว่าอัน
ว่ายายจะเอาเพิ่มบอกบ่แม่นดีบ่จะจะว่าบ่ได้เว้าน้ำ
หนูหนูว่าอยากซื้อคือของยายนะมาเบิ่ง
อ่า อ่าก็ ก็ไปซื้อรถหลังเลขออก
ลาวเราบอกว่าอยู่ร้านแก๊สแม่นอยู่นี่อยู่บ่เพิ่นว่าของยายมาซื้อยายที่แท้หนูสิซื้อเบิ่งนะ
อ่า เออแต่จะว่าบ่ต้องนี่จะยับว่าไปเลยหลังเลขออก
หนู หนูก็เลยมาบอกคุณยายว่าเอาเจ๊ว่าไปเอ็ดหยังเนาะบานคิดแต่นะ
อืม บ่แม่น
เออเออโอ
มันให้หาเก้า
้ ค่ะ
กับไอ้ สามเก้า
อืมอืม
พอมางวดนี้ก็เห็นบ่มันคือกันที่มันให้
โอ
เห็น้นะ
เป๊ะปะเลยแม่นบ่ยายอืม
อ่า ก็สามหก กับเก้าสามอันนี้ก็สามเก้านี่
ค่ะ
นี่บ่
อ๋อ
แต่ย้ายเลขตัวนี้เป็นเทิง
อ๋อมันตรงกันเลยเนาะโอ
เออ งวดวางหันมันก็ตรงแบบนี้
้ บ่ม
เออั
นก็เลยเข้าแม่นบ่
อ่า
แล้วนี่อันร้านที่เฮียเพิ่นซื้อนำแม่ตัวใดก็ซื้อน้ำยายไหม
เพิ่นเพิ่นเมียนไปแล้วก็
สอง สองเก้าบ่หรือหยัง
อู้เพิ่นเอาหลายเพิ่นเอาห้าสิบใบเพิ่นเอาไปเมียเพิ่นขายต่อ
ป้าดห้าสิบใบพุ่น
เอามันเลขดัง
โอ้
แปดเก้าเก้าแปดห้าแปดแปดห้าสองแปดแปดสองหนึ่งหกหกหนึ่ง
เรา อ๋อห้าสิบใบเลยบ่ยายป๊าด
ก็ซ้ำมันสิหมดปานนี้ว่าถ้าเราบ่เอา
เอ๊ะดีเนี่ยให้เราเอาซอย
เพราะว่าพอ เพราะเราบ่ได้เฟซขายผู้ใดเลยเดี๋ยวนี้
อืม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 
ว่าว่า
บ่บ่ใบลอตเตอรี่ก็ทันได้เอาบ่เด้
ฮะ
เอ๊
บ่มีสมาธิ
บ่
เรื่องนี้ล่ะ
เออ เอาบ่มีก็ตามหักมากอยู่
อืมบ่มีสมาธิ
หักมากไว้อยู่
แต่มักมักเก้าสามนี่แหละมักเลขชุดนี้แหละรักสามตัวนี่
อืมที่ว่าไปนี่น่ะ
เออจากสามตัวก็สิซื้อเป็นเก้าหกสี่ก็เก้าหกสาม
คือมากเลย เก้าหกสี่เก้าหกสามเนาะยายเนาะ
เออแต่ล่างสิซื้อสามหกหกสาม
สามหกเนาะ
เออก็ตามตัวนี้มาเลย
อืมตามตัวนี้เลยเนาะยายเนาะ
เพราะว่ามันบ่มีสมาธิหาแล้ว
เออปกติยายเพิ่นกับสิเอ็ดอันเลขเพิ่นได้ค่ะท่านผู้ชม
เออ แต่ว่ามันบ่มีสมาธิ
เอ็ดเอาเองแต่ว่ายายแล้วผัดบ่มีสมาธิเอ็ดทันนี้มีเรื่องอันนี้บ่สำบายใจนี่แหละเนาะยายเนาะ
จ้าเรื่องลอตเตอรี่
เฮาก็เลยอันนั้น
เหลืออยู่ตั้งหมื่นสองหมื่นลอตเตอรี่เหลือเป็นหมื่นเออ
เออยังเหลือหลายแท้เด้อท่านผู้ชมโอ้ยจักเอ็ดจะไดเนาะผัดสิซื้อซอยอยากได้ตัวใดก็บอกเด้อค่ะพี่น้อง อันพี่น้องอันคันอยู่ไกลก็บ่สั่งก็ได้ดอกหว่าคนอยู่ใกล้เด้อค่ะอยู่บ้านโน้นนี่นั้นเทวีจะนั่งพื้นลุกขึ้นก่อนลูกอันก็มาเอาเจ๊ว่าก็มาเอาน้ำเพิ่นได้อยู่ค่ะครับรถมาเอาเด้อคันผู้ใดอยากสร้างอยากหยังกับคุณยายนะคะอันนี้คือซุ่มเหลือหมดเด้อเนาะยาย
คนเฮามันอืม เออเหลือหมดเองหมดนี่ประมาณร้อยกับสองร้อยพนละไป
ค่ะ สิโตเอ้ยสิโตซื้อน้ำยายเด้อเด้อไทยให้สิโตเบิ่งเด้อเพื่ออันผู้นั้นผู้นี้อยากได้ค่ะ
เสียรักเสียใจ
อืม โอ้ยายก็ยังมักตัวเก่าอยู่เนาะยาย
ยังเลขมักตัวเก่า
อืม
ก็สิมักเลขตัวเก่าที่
ก็เก้าสามเก้าสามแล้วเจ้าเว้า
ฝันฝันฝันพร้อม
อืม
ฝันว่ารถคันที่มันแล่นรับนักเรียนอยู่นี่
เฮาขายปะ โอ้ รถคนอื่นน่ะ
เออรถลุงท่ามที่เราแล่นรับนักเรี้ยนอยู่นี่
โอ อืม
ฝันว่าไอ้เมียเขานั้นมาเอิ้นไปไปขึ้นรถขึ้นรถสิพาเมื่อบ้านเก่า
อ๋อ
กลับบ้านเก่า
เทวินอย่าไปเล่นของยายออกมาเดี๋ยวนี้
เขาทำทะเบียนรถเขานั่นบางงานพอเขาก็พากันถือ
อืม บ่
หนึ่งเก้าสามเก้า
เฮ้ทะเบียนเขาน่ะ
เออหนึ่งเก้าสามเก้างวดบางหันเขาก็ว่าเขาก็ฝันเห็นรถเขาเขาก็ซื้อเก้าเก้าสามเขาก็ถือ
อ๋อยายหลุดฝันอีกบ่บัด
ฝันฝันว่าเขานั่นมาเอิ้นคนสิขึ้นรถเขาสิพาเมื่อบ้านเก่า
อ๋อ กันแปลว่าเลขจะออกตัวเก้า
สิว่าเลขบ้านเก่าก็ต้องเลข
เก้าสามบ่ยาย
ก็เอาเอาการซื้อกลับไปโลดสามเก้าเก้าสามจังสี่เขาว่าเขาสิพาเมื่อบ้านเก่า
โอ้ ค่ะค่ะในฝันนั่น
แต่แต่เออแต่ทะเบียนรถเขาหนึ่งเก้าสามเก้า
อืม อ๋อทะเบียนรถของเขาน่ะ
อ่า
คันผู้ที่ฝันเห็นนั่นเออหนึ่ง
อ่าเขาสิไปจอดโรงเรียนประจำดอกงานเขาสิไปรับเด็กน้อยนักเรียนนะขั้นใหญ่ๆเขียวๆน่ะ
บ่เออหนึ่ง ค่ะค่ะหนึ่งเก้าอันที่เป็นร้อยสิบห้าแหลงนะบอกฮะ
พวกรถรับนักเรียนน่ะล่ะ
อันใหญ่ๆเด้เออ
เออ หนึ่งเก้าสามเก้า
หนึ่งเก้าโอ้อันนี้ก็คือมักพร้อมบัดมาตรงก็เลขใหญ่พอดีบัดนี้
เออ เออ
โอ้ได้การอยู่ใหญ่โอ้เท่านั้นเลยเนาะ
แต่ว่าเพื่อเจ้าไม่เคยฝันที่รถเขาจะเกี่ยวไม่ได้ไปเกี่ยวเขาเขานี่บ้านเขาเออเขามาเอิญคนว่า
บ่ได้เคยขี่รถนำเขาผมเนาะมีแต่เห็นรถนักเรียนผ่านแมันบ่
เออเพราะเขาบ้านเขาอยู่พี่เขาก็รับไปแต่พี่ของสปคพุ่น
อืม อื
เขาก็มาเอิญคนเมียเขาก็เอิญไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้นสิพักกับปั้นเก่าอันนี้แหม่
ม
โอ้ มันก็สิเลขตัวเก่าจนตัวคิดว่า
เนาะยายเนาะ
แม่น
โอ้ยสาธุสาธุ
แต่ว่าให้มีสมาธิเฮ็ดแต่มันไม่มีสมาธิ
แม่นค่ะยาย ได้กับพุติเด้อเฮ้ย
อืม
เมื่อนี้ไปขายใส่แม่ใหญ่
ไปตามตลาดไปไปเซเว่นแน่แต่เซเว่นทั้งหลังก็พอได้ขายอยู่เพิ่นก็
อืม โอ้
หาแต่เลขตัวเก่าละ
แม่นเขามักคือเดียวแต่เนาะยายยามใดก็ยา
เออ แล้วก็ไปวัดหนองแสงก็ได้อยู่
ค่ะโอ
แล้วก็เขามาบ้านทั้งเก่าก็ซอยแน่
้ เออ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 อันนี้ยายไปผู้เดียวแม่นบ่
ก็พอได้อะละ บอกต่อคำให้เอาลูกไปนำเออ
โอ้ต่อไปส่ง อืม
มันก็เฝ้าเลยมันบ่ได้มา
เฝ้ายายนำ
แล้วก็นั่ง เออแล้วนั่งอยู่ออมสินวางไอ้ที่เขาเปิดกดก็ได้ที่ห้าร้อยอยู่
โอ
มันได้สาเหตุนะ
้ อืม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 
แต่ว่าแต่เลขชุดนี้ถ้าอยาก
เอ๊ะมันเป็นหยังคือบ่เอาอันเจ้านั่งไว้มันจังได้ดนเมื่อมันเมื่อยายว่าให้มันมาบ่ตอนน่ะ
ฮะ แต่ก่อนนี่บ่
อืมบ่เดี๋ยวนี้เมื่อวานนี่มื้อนี้ไปน่ะ
อ๋อบอกว่ามันมันมันมีสมาธิอีกอย่างหนึ่งมันวันทั้งหมดมันวันไอ้เสาร์
บ่วันเสาร์
ทางราชการเขาปิดดีแต่นายก็พูดแล้วป่านนี้แหละ
โอ้ แม่น
ทางราชการ
ตะกี้ยายก็นั่งนั่งได้ดนอยู่เนาะตะกี้นี่เนาะ
เออ ทางราชการปิดก็คือสิไปนั่งใส่
แม่นค่ะยาย
ตอนแรกก็คือตากไอ้ตลาดนัดกลางมันกอกก็ได้เจ้าใบเดียว
ค่ะ
ใบเดียวกันฮะก็ตลาดสิบบาทก็ได้เก้าสิบบาทนึง
แม่นค่ะ
มาดับเลขดับจังจากของดีกว่า
อื ม
ตอนเขามาก็สามโมงสี่โมงแล้วสร้างมา
ค่ะ
เยอะว่าแน่
อื มแสดงว่าไปขายกับต้อนเนี่ยไม่ได้ขายหลายได้ขายน้อยมากเลย
อืมมีมีเมื่อวานนี่เขาไอ้บอกต่อครับให้กับมาไอ้ร้านไอ้เอ่อสีไอ้สีเจริญเพิ่นก็ซอยพันหนึ่ง
อืมอย่าทำ
แล้วก็ร้าน ร้านกำลังกำลังที่ไอ้เฮ็ดรถขายอยู่ข้างทางนี่นะ
อืมเทวินอย่าดื้ออย่าดื้อเดี๋ยวย่าตี
เออเขาเคยซื้อน้ำสามงวดแล้วก็ก็แต่ละคนละคนร่วมกันกับพันหนึ่งเมื่อวานนี่ได้เจ็ดพันอยู่
อืม อ๋อบ่เออมันนี่ก็มาขายส่งให้อันเฮียนั่นบ่
เออขายส่งอะแต่มือแรกแล้วนั่นห้าพันเออ
เฮียเกียรตินะไหม เราเอาเลย เฮบ่
เพราะว่าเราจะไปเมียเราขายแล้วเมียเราไปรับปากก็แล้วเมียเราบ่หายมีเราก็ต้องเอาตัวนี้ไปเขาแล้วพอเราไป
อื ม อืมอันละร้อยด้วยเนาะ
เออเพราะว่าเราเราบ่ได้ต่อเลยใบใบละร้อยอยู่นี่
อืม อื มค่ะค่ะ
นั่นแหละแล้ว
เทวีอย่าไปเล่นน้ำยายโอ้ยพูดไม่ฟังอย่างนี้นะย่าจะตีแล้วพูดไม่ฟังนะ
เจ้าสิว่าจังใดเอาเอา เอาเอาว่าเลย
เออ
จ้าจะอยู่จัง
อยากกลับบ้าน
คือว่าได้
ซี่
อยากกลับบ้าน
หน่อยยาย เออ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 
อืมจ้าจ้า อยู่ซี่ละเออ
เข้าไปหาน้องเฟรน
อืม
ให้มันพ้นพ้นลองเบิ่ง
ค่ะค่ะ น้องโอ้ยอย่าทำอย่างนั้น
จ้า
เจ๊ว่ากันสิกลับเด้อค่ะมาบ้านยายเด้อค่ะมาบ้านยายก็จะกลับแล้วกับน้องเทวินนะคะ
จะไปหาน้องเฟรน
ตัวโชคลาภนะคะคุณยายก็ให้มา
ไปหาน้องเฟรนต่อ
อะไรนะคะ
ไปหาน้องเฟรน
ได้ลูกได้ไปขึ้นรถเรา
ไป
เอากระเป๋ายายีไว้
มีเหรอจะรับคลิปไหมเนี่ย
หึ
ไปหาคลิป
ว่าไง
ไปหาคลิปตลอดเดี๋ยวเรา
เบาๆเบาๆเปิดเบาๆลูกเออทำดีๆทำดีๆทำดีๆค่ะพี่น้องคะ
รู้ไหมแมวบ้านเนี้ยมันชอบกลัวหนู
อย่าพึ่งให้ยายพูดก่อน
แมวบ้านนี้มันกลัวหนู
ค่ะพี่น้องคะ ยายว่ากับสิกลับเด้อค่ะพี่น้องค่ะกลับจากคุณยายแหละเด้อคุณยายเพิ่นก็ให้ตัวดีตัวดังมาเพิ่นก็มีเรื่องบ่สบายใจเนาะค่ะสันเพิ่นก็จะได้เลขหลายกว่านี้อยู่ดอกเพิ่นคิดมีแนวคิดอยู่ค่ะเพิ่นว่าก็เลยบ่อยากรบกวนเพิ่นแป๊บหนึ่ง ไหนค่ะ เฮาก็ได้ตัวโชคลาภมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม
ต่อไปก็จะไปหาน้องเฟน
เจ๊ว่าก็สิกลับนะคะ กลับนะคะ
กลับไปหาน้องเฟน
กำลังที่เดินทางกลับนะคะ ท่านผู้ชม
ที่เขาบอกว่าเขาเราจะไปหาน้องเฟน
ฮะ อ๋อถ้าวินจะไปหาน้องเฟรนเหรอลูกโอเคโอเคเดี๋ยวน้องเฟรนอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวย่าพาไป
อ๋อเพิ่งตื่นเองนะนี่
เอาขนมไปกินกับน้อง
จะมืดเร็วได้ไง
ค่ะท่านผู้ชมคะเฮาได้ตัวโชคลาภมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮากับสิกลับนะคะ ท่านผู้ชมคะคุณยายเพิ่นกะมีเหลืองบ่สบายใจคือกันค่ะ เพิ่นก็ว่ารีบแต่ถามว่าชอบ
ไอ เปิดให้หน่อยครับ
อ่าหวยเพิ่นก็จะจะเพิ่งป่วยเดี๋ยวถึงบ้านน้องเฟรน ค่ะพี่น้องคะ ท่านผู้ชมคะเจ๊วาก็ได้ตัวโชคลาภมาแล้วนะคะ เจ๊วาก็จะกลับนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊วาด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเจ๊วา channel นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีร่ำร่ำรวยๆเฮงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ